ก็คือหัวข้อเกี่ยวเรื่องของการปรากฏ เราทุกคน จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ใน พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับซูเราะห์อัลมะอาริจตั้งแต่โองการ5 6 7ซูเราะห์ สั้นอายัดก็สั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสใน ซูเราะห์นี้ว่าฟัสบิร จงอดทน ซอบรุลญะมีลา อดทนแบบสวยงาม ซึ่งตรงนี้มีความหมายเป็นอย่างมาก การอดทนของคนบางคนอาจจะอดทนแบบ เจ็บปวดอดทนแบบเจ็บแสบอดทนแบบทุกข์ทรมาน แต่คำสั่งในโองการนี้บอกอดทนแบบสวยงาม ซอบรุลญะมีลา หลังจากนั้นโองการที่6เราก็ได้กล่าวต่อว่าอินนะฮุมยะเรานะฮูบะอีดา แท้จริงพวกเขาเหล่านั้น มองว่าหรือเห็นว่ามันอีกไกล มันอีกยาวไกลมันอีกนาน วะนะรอฮู กอรีบาแต่เราตรงนี้เราใช้คำว่าเรา แต่เรานั้นมองว่ามันนั้นใกล้เสียเหลือเกินแล้วแน่นอน การที่จะเข้าใจพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยปราศจากอะห์ลุลเบตอะลัยฮิมุสสลามนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ยืนยัน ประกาศสิทธิ์อันหนึ่งของศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม ที่ท่านได้กล่าวว่าอินนีตาริกุมฟิกุมัสซักเลน ฉันได้ทิ้งสองสิ่งหนักสำหรับพวกเจ้า กิตาบัลลอฮุอิตรตีอะห์ลุบัยตี คัมภีร์ของอัลลอฮ์และอะห์ลุลเบตของฉันคัมภีร์ของอัลลอฮ์และลูกหลานของฉัน โองการที่ผมได้อ่านไปพี่น้องอ่านอีก 1,000 ปีก็จะไม่มีวันเข้าใจ เนื้อหาที่แท้จริงของมัน ปราศจากอะห์ลุลเบตอะลัยฮิมุสสลามทำการอธิบายว่ามันคืออะไร อยู่ๆเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีคำสั่งว่าจงอดทนและอดทนแบบสวยงาม รายละเอียดเท่านั้นเนี่ยทำเราเข้าใจว่าการอดทนและมันสวยงาม อดทนแบบสวยงามเนี่ยมันน่าอดทนไหมแน่นอน อดทนอันสวยงามมันน่าอดทนเป็นการอดทนที่อดทนแล้วมันมีความสุข ซอบรอนญะมีลา หลังจากนั้นหลังจากคำสั่งเสียให้อยู่กับความอดทนแบบสวยงาม อดทนอย่างมีศักดิ์ศรีอดทนอย่างมีเกียรติ อดทนอย่างผู้ยิ่งใหญ่อะไรต่อมีอะไรอีกมากมายที่จะเป็นคำอธิบาย ที่จะตามมา อัลเลาะห์ก็ได้ตรัส ตามมาอีกว่า แน่นอนพวกเขา มองว่ามันอีกไกล แต่เรามองว่ามันใกล้แล้วแน่นอน บรรดาสาวกแห่งสำนักคิด แห่งอาลุลเบตอะไรมุสลาม รู้ดีว่าอัลกุรอานไม่มีใครสามารถอธิบายได้อย่างดีถ่องแท้สมบูรณ์เท่ากับบรรดาอาลุลเบตอะไรมุสลาม จึงถามไปยังบรรดาอิมมะอะไรมุสลามว่าโองการนี้จริงๆแล้วต้องการจะบอกอะไรกับมวลมนุษยชาติ บรรดาอิมมะก็บอกว่าโองการนี้นั้นอัลลอฮ์กำลังพูดถึงในยุคอาคิรุสซะมาน ยุคแห่งการรอคอย การปรากฏตัวของฮุจญัตคนสุดท้ายของเรา การปรากฏตัวของกออิมอาลีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ ว่าเมื่อยุคนั้นมาถึง คนกลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มหนึ่งในที่นี้หมายบุคคลที่ ไร้ศรัทธาบุคคลที่ศรัทธาไม่เข้มแข็ง บุคคลที่ศรัทธาไม่ถูกต้องบุคคลที่ศรัทธาไม่สมบูรณ์รวมหมดทุกพวก จะมองว่าการปรากฏของฮุจญัตองค์สุดท้ายนั้นอีกนาน อีกไกลอีกนานอีกไกล ในขณะที่คนกลุ่มหนึ่ง ที่การมองของเขา มองอย่างที่เรามอง มองเหมือนกับที่อัลลอฮ์มองเขามองว่ามันนั้น ใกล้แล้ว มันใกล้แล้ว เมื่อมองว่าใกล้แล้ว อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเรามองว่าใกล้แล้ว แน่นอน บุคคลที่รอคอยอย่างแท้จริงเมื่อเขามองเห็นว่ามันใกล้แล้ว การเตรียมตัวการเตรียมพร้อม จะมามุดแขกจะมาถึงแล้วเนี่ย เรารอด้วยความตื่นเต้นไหม รอด้วยความสุขไหม การรอแบบที่ไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าจะปรากฏตัวเมื่อไหร่นั่นคือการรอที่เจ็บ ปวด การรอที่ทุกข์ทรมาน แต่สำหรับบุคคลที่มองเห็นว่ามันใกล้แล้ว เป็นการรอคอยที่ สวยงาม